ไปดูกันค่ะสำหรับทิศทางของราคาทองคำก็ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันนะคะ ราคาทองคำนี่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของความผันผวนกันดังนั้น เราคงต้องดูค่ะว่าเราจะต้องวางกลยุทธ์กันอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสรรพกัณฑ์ ปัทมบริสุทธิ์นะคะผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแอนครับ
ค่ะ ราคาทองคำล่าสุดวิ่งอยู่ที่ 1,232 เหรียญด้วยกันนะคะก็เห็นเรทประมาณนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว มองทิศทางวันนี้ระหว่างที่เรารอการประชุมเฟดยังไงบ้างคะ
ถือว่าการประชุมเฟดเนี่ยตลาดได้คาดการไว้ล่วงหน้าค่อนข้างนานพอสมควรแล้วว่าจะไม่มีการปรับนโยบายการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือว่าจะเป็นการเพิ่ม QE หรือลด QE หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็คือตลาดมองไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่ตลาดกำลัง กังวลอยู่ก็คือ ตัวคุณเจเน็ตเยเลนหรือประธานเฟดเนี่ยจะมีการออกแถลงการอะไรออกมาเป็นการเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นสมมติเรามองในสองทางเกิดมีการเซอร์ไพรส์ตลาดจะเป็นเซอร์ไพรส์ในด้านไหนและส่งผลกับทองคำยังไงบ้างคะ
โดยรวมเนี่ยตลาดก็จะมองว่าถ้ามีการเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะมองว่า
อืม
การคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะถูกยืดระยะเวลาออกไป หมายความว่าจากเดิมที่เขาบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้ 3-4 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลดลง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวตลาดประเมินว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงไตรมาส 3 ถึงไตรมาส 4 ปีนี้ หมายความว่า
ค่ะ
มันน่าจะเหลือสัก 2-3 ครั้ง คือลดลงจากเดิมแล้วนะครับถ้าหากมีการเซอร์ไพรส์ในด้านการกังวลเศรษฐกิจสหรัฐมากขึ้นเนี่ย
อืม
จะทำให้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะเหลือแค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะ นะก็น่าจะทำให้ราคาทองคำน่าจะขยับดีขึ้น
นะครับ ใช่ครับ เพราะว่าเป็นผลลบต่อดอลลาร์ครับ
อืมค่ะแต่ว่าถ้าเราดูกรอบการเคลื่อนไหวภายในวันนี้แล้วคะอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง
อันนี้ราคาทองคำโดยรวมยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าการปรับขึ้นมาเมื่อคืนนี้หลังจากที่ทราบตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแย่เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าดันขึ้นมาได้เล็กน้อยก็คือยังมีแรงซื้ออยู่ในตลาดทองคำอยู่เพียงแต่ว่าทั้งหมดโดยรวมในช่วง
อือฮึ
1-2 สัปดาห์นี้หลังจากที่ข่าวธนาคารกลางทั้งหมดทั้ง BOJ ECB แล้วก็ตัวเฟดออกมาเนี่ยจะเป็นช่วงปรับพอร์ตใหญ่รับข่าวใหญ่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นจะมีการขายทำกำไรจากตัวสินทรัพย์ที่ทะยานขึ้นไปก่อนหน้าแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าแรงซื้อในราคาทองคำที่ปรับขึ้นมาสะท้อนความกังวลทางเศรษฐกิจเนี่ยยังถือว่าเป็นแรงหนุนที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าแนวรับราคาทองคำถ้าไม่หลุด 1,220 หรือ 1,210 เนี่ยซึ่งเป็นตัวแนวโน้มขาขึ้นในรอบปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังซื้อได้นะครับ
ค่ะก็คือว่าแนวรับแน่นๆคือประมาณ 1,210 นะคะ
ครับผม
ในกรณีถ้าสมมุติว่ามันหลุดร่วงลงมาแล้วอันนี้เทรนด์จะเปลี่ยนเลยไหมคะ
อันนี้ถือว่าเปลี่ยนเทรนด์นะครับทางเทคนิคครับ
อือฮึ แปลว่าถ้ามันหลุด 1210 เปลี่ยนเทรนด์แล้วคุณผู้ชมที่เล่นตัวฟิวเจอร์สามารถ short ตามได้ไหมคะคือมองในทางขาลงต่อ
อ๋อได้ครับ
อือฮึค่ะแล้วมีโอกาสไหมถ้าสมมติมันลงมาแล้วจะควรจะไปทำกำไรที่จุดไหนแนวรับถัดไปคือที่เท่าไหร่
โอ้แนวรับถัดไปยังไม่มองครับเพราะว่าจะต้
โอ้ยังไม่มองเลยเหรอคะ
องดูก่อนว่าการเบรกตรงนี้เนี่ยจะถ้าราคาทองคำเบรกลงมาเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนด์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไม่สามารถเบรกตัว
อือฮึ อือฮึ
<coughs> 1,240 แล้วขึ้นไปยืนตรงนั้นได้นะครับ ก็ <coughs> ถือว่าขาขึ้นเนี่ยเป็นการเบรกหลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยขาลงก็มีโอกาสที่จะเบรกหลอกได้เช่นกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเบรกออกมาจริงๆจังๆอย่างนั้นเนี่ยแปลว่ามีการเปลี่ยนเทรนด์แล้วก็เปลี่ยนมุมมองของตลาด
ค่ะ
ครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ
อ๋อถือว่าครั้งนี้แสดงว่ามันเป็น
ก็จะต้องดูปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วย
ค่ะนะขอแนวต้านไว้บ้างค่ะ
แนวต้าน 1,243 1,260 ครับ ถือว่าเป็นกรอบหลักในช่วงนี้อยู่
ค่ะอันนี้คือเป็นสำหรับคนที่เล่นสั้นๆในช่วงนี้แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวรวมถึงนักลงทุนที่สะสมในรูปแบบของทองคำแท่งแนะนำยังไงดีคะช่วงนี้
ดู 1,220 กับ 1,210 เป็นหลักนะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ถือว่ายังสะสมได้อยู่ นะครับ
อือหือค่ะ
ส่วนกรอบบนก็คือให้
ได้
1,260 กับ 1,285 ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้เห็นภาพ
ถือเป็นกรอบไซด์เวย์ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสรรพกัณฑ์
สวัสดีครับ
ปัทมบริสุทธิ์นะคะจากทางด้านของบริษัท Classic Gold Futures นะคะก็รอดูถ้อยแถลงของทางเฟดแล้วกันนะคะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่คาดการณ์กันไปแล้วนะคะว่าก็น่าจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าจะไปดูในส่วนของถ้อยแถลงเจเน็ตเยเลนต้องดูว่าเซอร์ไพรส์ตลาดและเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหนนะคะและย้ำกันอีกครั้งค่ะแนวรับ 1,220 1,210 เหรียญด้วยกันถ้าหลุด 1,210 เหรียญถือเป็นจุดสำคัญอาจจะเปลี่ยนเทรนได้นะคะ ถ้าเป็นแนวต้านนะคะ 1,243 เหรียญและก็ 1,260 เหรียญขณะที่ล่าสุดตัวราคา Gold Spot วิ่งอยู่ที่ 1,232 เหรียญโดยประมาณนะคะ